คุณเคยรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าเราจะพูดดีแค่ไหนแต่คนบางคนก็ยังกล้าดูถูกเรา คุณเคยพยายามอธิบายทุกอย่างด้วยเหตุผลแต่สุดท้ายกลับถูกสบประมาท คุณเคยนั่งเงียบเพราะไม่อยากมีปัญหาแต่กลับถูกมองว่าอ่อนแอถูกเหยียบย่ำซ้ำๆ ความเงียบที่เราเลือกใช้อาจไม่ใช่เพราะเราแพ้ แต่เพราะเราไม่อยากลดระดับตัวเองลงไปเถียงกับใคร แต่ปัญหาคือในสังคมนี้คนมักตีความความนิ่งว่าเป็นความอ่อนแอ และเมื่อใดที่คุณถูกมองแบบนั้น ใครๆก็จะกล้าข้ามเส้น ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่คุณจะนิ่งให้ดูอันตราย นิ่งแบบที่ไม่ใช่ให้ใครมาสงสาร แต่นิ่งแบบที่ทำให้ใครก็ไม่กล้ามาดูถูกคุณอีก คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ 6 จิตวิทยาอันแหลมคม ที่จะเปลี่ยนความนิ่งธรรมดาของคุณให้กลายเป็นเกราะป้องกันและพลังคุมเกมอย่างสุขุมเยือกเย็นและน่าเกรงขาม คุณจะไม่ใช่คนที่ถูกมองข้ามอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นคนที่ใครเห็นก็ต้องถอยห่าง ใครพูดลับหลังก็ต้องระวัง และใครที่เคยเหยียดคุณจะต้องกลืนคำตัวเองลงคออย่างเงียบงัน นิ่งแต่มีพลัง เงียบแต่น่าเกรงขาม พูดน้อยแต่ทุกคำมีน้ำหนักพอจะเปลี่ยนมุมมองของคนทั้งห้องได้ 1. เปลี่ยนนิ่งธรรมดาให้เป็นพลังเงียบที่น่าเกรงขาม ในสังคมทุกวันนี้คนที่พูดมากมักถูกมองว่าเป็นคนเก่งคนกล้าหรือคนมั่นใจแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามหลายครั้งพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในเสียงที่เปล่งออกมาแต่อยู่ในความเงียบที่ทรงพลังคนที่นิ่งอย่างมีระดับไม่ตอบโต้ด้วยคำพูดไม่แสดงออกทางสีหน้าแต่กลับมีออร่าที่ทำให้คนรอบข้างไม่กล้าเหยียดหยามหรือข้ามเส้นเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยมองเห็นแต่มันคือพลังจิตวิทยาที่น่าเกรงขามแบบลึกซึ้งความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอหากแต่เป็นเครื่องมือที่เฉียบคมที่สุดในการควบคุมสถานการณ์คนที่เข้าใจพลังของความนิ่งจะรู้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องโวยวายเพื่อให้คนเคารพฉันเพราะแค่เขานิ่งแต่สายตาคมสติชัดร่างกายมั่นคงคนรอบข้างก็รู้สึกได้ถึงพลังเงียบที่อันตรายเราทุกคนสามารถฝึกความนิ่งให้ดูอันตรายได้โดยเริ่มต้นจากการควบคุม3สิ่งที่เป็นรากฐานของบุคลิกนิ่งที่น่าเกรงขามได้แก่ 1.1 ควบคุมอารมณ์ คนทั่วไปมักตอบโต้ด้วยอารมณ์เวลาถูกกดดันถูกพูดจาแย่ๆใส่หรือถูกเหยียดหยามแต่คนที่นิ่งเป็นเขาไม่ให้ใครมีอำนาจมาควบคุมอารมณ์ของเขาได้เขาไม่โกรธแบบไร้เหตุผลไม่เดือดร้อนตามเสียงของคนอื่นแต่เขาจะเงียบและมองอย่างเข้าใจ เพราะเขารู้ว่าอารมณ์คือจุดอ่อนของนักรบที่ดี และเมื่อใดที่คุณควบคุมอารมณ์ได้จนคู่ต่อสู้จับจุดคุณไม่ได้ เมื่อนั้นคุณคือคนที่น่าเกรงขามในสนามจิตวิทยาแล้ว 1.2 ควบคุมสายตา สายตาไม่โกหก และเป็นสื่อที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดหลายเท่าคนที่นิ่งให้ดูอันตรายไม่ใช่คนที่ก้มหน้าเงียบ แต่คือคนที่ใช้สายตานิ่งๆ มองตรงเข้าไปในใจของคนที่คิดร้ายกับเขา สายตาที่ไม่ต้องพูดอะไรมากแต่สื่อได้ว่าฉันเห็นคุณนะ แต่ฉันไม่จำเป็นต้องลดตัวไปตอบโต้ คือสายตาที่ทำให้คนหยุดคิดก่อนจะเหยียดหยามคุณอีก 1.3 ควบคุมท่าทาง ท่าทางของคนที่นิ่งแล้วดูมีพลังคือท่าทางที่มั่นคงช้า แต่แน่นหน้าตรงแต่ไม่แข็งทื่อเดินช้า แต่หนักแน่นยืนตัวตรงแต่ไม่แข็งกร้าวทั้งหมดนี้ล้วนสร้างจิตวิทยาที่ทรงอิทธิพลต่อคนรอบข้าง โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด จำไว้เสมอว่าท่าทางคือภาษาร่างกายที่ทรงพลังยิ่งกว่าถ้อยคำ นิ่งอย่างสง่าเดินอย่างมั่นยืนนิ่งอย่างแกร่งคนจะรู้สึกได้ถึงพลังของคุณแม้ไม่ได้พูดอะไรเลย ตัวอย่างที่ชัดเจน คนที่นิ่งจนใครๆก็ไม่กล้าแตะ ลองนึกถึงใครสักคนที่คุณเคยพบ เขาอาจไม่ได้พูดมากไม่ได้ยิ้มง่ายไม่ได้แสดงความเป็นมิตรแต่คุณกลับรู้สึกว่าอย่าไปเล่นกับเขาดีกว่าเพราะอะไร เพราะเขานิ่งจนดูมีอำนาจ เขาไม่จำเป็นต้องตะโกนไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความเคารพแต่เขานิ่งด้วยความมั่นใจ นิ่งด้วยสติ และนิ่งด้วยพลังจิตใจที่แข็งแรง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เขาดูอันตราย และคนรอบข้างก็ไม่กล้าแม้แต่จะลองเหยียดหยามเขา จงนิ่งให้เหมือนภูเขาใหญ่ ภูเขาไม่ได้พูด ภูเขาไม่เคลื่อนไหว แต่ไม่มีใครกล้าเอาชนะภูเขาด้วยคำพูดหรือเสียงด่า จงฝึกใจให้นิ่งฝึกความคิดให้เฉียบคมฝึกภาษากายให้น่าเกรงขาม แล้วคุณจะเป็นเหมือนภูเขาที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำแม้จะเงียบอยู่ตลอดเวลาก็ตาม ความนิ่งไม่ใช่การหลบหนีแต่คือการเลือกที่จะไม่แสดงออกในแบบที่คนธรรมดาทำ มันคือพลังเงียบที่ทรงอิทธิพลต่อจิตใจคน มันคือการควบคุมตัวเองอย่างสูงสุด และสุดท้ายมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าเหยียดหยามคุณอีกต่อไป 2. นิ่งอย่างมีชั้นเชิงไม่ใช่นิ่งเพราะกลัวแต่คือการวางตัวให้คนยำเกรง การนิ่งเฉยของคนบางคนเป็นการหนีปัญหาเป็นความกลัวไม่กล้าตอบโต้ไม่กล้าพูดไม่กล้าเผชิญหน้าจนถูกมองว่าเป็นคนอ่อนแอ แต่หากคุณรู้จักนิ่งอย่างมีชั้นเชิงคนจะไม่กล้าเหยียบย่ำคุณแม้แต่นิดเดียวเพราะมันคือการนิ่งที่เต็มไปด้วยจิตวิทยาและการวางตัวอย่างผู้มีอำนาจ นิ่งอย่างมีชั้นเชิงหมายถึงการนิ่งที่แฝงไปด้วยการคุมเกมคุมสถานการณ์และสื่อสารบางอย่างโดยไม่ต้องพูดเช่นฉันเห็นทุกอย่างนะแต่ฉันไม่ลดตัวลงไปเถียงกับเธอหรือฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้ใครฟังเพราะคนที่เข้าใจจะไม่ถามคนที่ถามก็แค่อยากดูถูก การนิ่งแบบนี้ไม่ใช่แค่การเงียบแต่มันคือการวางกลยุทธ์ทางจิตวิทยาอย่างลึกซึ้งซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญ3ประการได้แก่ 2.1 นิ่งเพื่อเปิดเผยจุดอ่อนของศัตรู ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งเขาร้อนรน คนที่คิดจะทำร้ายคุณมักคาดหวังให้คุณโกรธเถียง หรือแสดงความอ่อนแอออกมาแต่เมื่อคุณนิ่งกลับทำให้เขาเริ่มแสดงความโง่ออกมาเอง เพราะเมื่อคนเลวไม่มีอะไรให้เล่นกลับเขาจะเริ่มเผยธาตุแท้และเผยจุดอ่อนของตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นี่คือจิตวิทยาการนิ่งที่พลิกสถานการณ์ให้คุณได้เปรียบแบบเหนือชั้น 2.2 นิ่งเพื่อสะท้อนความฉลาด การที่คุณไม่พูดไม่ใช่เพราะคุณไม่มีคำพูด แต่เพราะคุณรู้ว่าคำบางคำมันไม่คุ้มค่าที่จะเสียพลังใจไปอธิบาย บางสถานการณ์การเงียบกลับทำให้คุณดูฉลาดกว่าคนที่พูดไม่หยุด คนที่นิ่งแล้วคิดคนที่นิ่งแล้ววิเคราะห์คนที่นิ่งแล้วคุมอารมณ์คนเหล่านี้ มักถูกมองว่าสุขุมมีสติและมีภูมิรู้ และสิ่งนี้เองที่จะเปลี่ยนมุมมองของคนรอบข้างให้เกรงใจคุณมากกว่าดูถูกคุณ 2.3 นิ่งเพื่อรักษาพลัง คนที่นิ่งคือคนที่ประหยัดพลังไม่เปลืองอารมณ์กับเรื่องไร้สาระ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้คนที่ไม่เข้าใจ ไม่ต้องเสียเวลาตอบโต้ติของใคร ไม่ต้องลดตัวไปสู้กับคนที่ใจแคบ คุณแค่อยู่ในความนิ่งของตัวเอง สะสมพลังไว้ใช้ในจังหวะที่เหมาะสม และปล่อยให้กาลเวลาเป็นคนตัดสินว่าใครคือคนที่ควรถูกเคารพ ตัวอย่างชัดเจนของคนที่นิ่งอย่างมีชั้นเชิง เคยเจอคนที่คุณพยายามแขวะพยายามเหยียดเขาแต่เขากลับนิ่งไม่พูดอะไร และนั่นกลับทำให้คุณอึดอัดกว่าเดิมไหม เพราะนิ่งที่วางตัวดีมักทำให้คนที่คิดร้ายรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ตื้นเขิน และสุดท้ายก็เงียบไปเองเพราะรู้ว่าไม่สามารถกวนใจคนคนนี้ได้ นี่คือพลังของการนิ่งแบบมีชั้นเชิง ไม่ใช่นิ่งเพราะกลัวแต่คือนิ่งเพราะรู้ว่า เรามีค่ามากพอ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีก คำพูดของคนที่นิ่งแล้วดูอันตราย ผมเงียบไม่ใช่เพราะแพ้แต่เพราะผมไม่จำเป็นต้องแสดงอะไรให้คนไร้ค่าดู ฉันเงียบเพราะฉันกำลังฟังและฉันเห็นทุกอย่างโดยที่คุณไม่รู้ตัว ผมไม่พูดไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะผมไม่อยากลดระดับตัวเองให้เท่าคุณ คนที่คิดแบบนี้คนที่พูดน้อยแต่คิดลึกคนที่ไม่ดราม่าไม่โต้กลับแบบดิบเถื่อนเขาจะถูกมองว่านิ่ง แต่น่าเกรงขาม และไม่มีใครกล้ามาดูถูกง่ายๆอีกเลย อย่านิ่งเพราะกลัวจงนิ่งเพราะคุณรู้ว่าคำตอบที่ดีที่สุดในบางสถานการณ์คือความเงียบ อย่านิ่งเพราะอ่อนแอแต่จงนิ่งเพราะคุณแข็งแกร่งพอจะคุมเกมได้โดยไม่ต้องแสดงออก และสุดท้ายจงฝึกนิ่งให้ดูมีอำนาจ เพราะเมื่อคุณนิ่งอย่างมีชั้นเชิงคนจะยำเกรงคุณโดยอัตโนมัติ ไม่มีใครกล้าเหยียดคุณอีกต่อไป เพราะแค่พลังเงียบของคุณก็ทำให้เขารู้แล้วว่า คุณไม่ธรรมดา 3. นิ่งให้เป็นนักสังเกตการเงียบที่อ่านเกมได้เหนือชั้น หนึ่งในพลังลับของคนที่นิ่งแล้วดูอันตราย คือเขาไม่ได้เงียบเพียงเพื่อเงียบแต่เขาเงียบเพื่อเฝ้าดูเพื่ออ่านเกม และเพื่อเข้าใจคนอย่างทะลุทะลวง เพราะขณะที่คนอื่นกำลังพูดกำลังโชว์กำลังโอ้อวดตัวเองคนที่นิ่งกลับเป็นผู้ที่เก็บข้อมูลอย่างสุขุมและมีระบบ จิตวิทยาเชิงลึกชี้ให้เห็นว่าคนที่สามารถสังเกตพฤติกรรมคนได้ดี จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้อารมณ์หรือเสียงดังเลยแม้แต่น้อยเขาเข้าใจความคิดของคนอื่นก่อนที่อีกฝ่ายจะทันได้รู้ตัวเสียอีก นิ่งได้เปรียบ เงียบได้ข้อมูล สังเกตรู้ทันคน ทั้งหมดนี้รวมกันคืออาวุธลับทางจิตวิทยาที่อันตรายที่สุดในเกมของมนุษย์ 3.1 คนที่นิ่ง มักมองเห็นมากกว่าคนที่พูด ในวงสนทนาลองสังเกตดูว่าคนที่พูดมากที่สุดมักเป็นคนที่เปิดไพ่ให้ทุกคนเห็นแต่คนที่นิ่ง กลับไม่เผยไตไม่แสดงจุดยืนไม่รีบมีความคิดเห็น แต่เขาเก็บพฤติกรรมของคนอื่นไว้ในใจเงียบๆ เขารู้ว่าใครกำลังหลอกลวง ใครกำลังอวด ใครกำลังดูถูก และใครที่กำลังปั้นหน้าใส่หน้ากาก คนที่เงียบมักเห็นทะลุ เพราะเขาไม่รีบตัดสินแต่เฝ้าสังเกตแบบใจเย็น และนี่คือทักษะสำคัญที่ทำให้คุณดูอันตรายแบบลึกลับคนไม่กล้าแหย่คุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณมองเห็นบางอย่างที่เขาไม่รู้ตัว 3.2 คนที่นิ่ง เก็บแต้มไว้โต้กลับอย่างแม่นยำ เมื่อคุณนิ่งและเฝ้าดูคุณจะรู้ว่าใครคิดอะไรใครพูดยังไงใครมีเจตนาอย่างไร และเมื่อถึงเวลาคุณจะเลือกตอบกลับเพียงคำเดียวแต่แทงตรงใจดำ เหมือนเก็บมีดไว้ในฝักแต่พอชักออกมาฟันเดียวจบ การโต้กลับของคนที่เงียบมักไม่ต้องใช้คำหยาบไม่ต้องใช้เสียงดัง แต่ใช้ความจริงที่เจ็บแสบที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นไม่กล้าเล่นกับคุณอีก 3.3 คนที่นิ่ง ไม่เปิดจุดอ่อนให้ใครโจมตี การนิ่งคือการป้องกันตัวเองทางจิตวิทยาที่ทรงพลัง เมื่อคุณนิ่งคนอื่นจะไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร เขาไม่รู้ว่าคุณโกรธไหม ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง ไม่รู้ว่าคุณจะตอบกลับหรือไม่ ความไม่แน่นอนเหล่านี้คือแรงกดดันกลับที่อีกฝ่ายต้องรับไว้เอง และมันคือความอันตรายที่แฝงอยู่ในความเงียบ เพราะคนส่วนใหญ่กลัวสิ่งที่เขาคาดเดาไม่ได้ ยิ่งเงียบคนยิ่งประเมินคุณผิด และนั่นคือจุดที่คุณเหนือกว่า บางครั้งการเงียบของคุณจะทำให้คนดูถูกคุณในตอนแรก แต่เมื่อถึงจุดที่คุณเปิดเกมสวน คนเหล่านั้นจะหน้าชาและสะเทือนมากกว่าการถูกด่าด้วยถ้อยคำรุนแรงเสียอีก เพราะพลังของการนิ่งมันลึกมันเงียบแต่มันเฉียบขาด เหมือนน้ำใต้ศอกที่สงบแต่พร้อมพัดพาเรือใหญ่ให้ล่มได้ เทคนิคการเป็นนักสังเกตการเงียบที่ทรงพลัง ไม่พูดเมื่อไม่จำเป็นเพราะการพูดคือการเปิดเผยข้อมูล ใช้หูฟังใช้ตาดูใช้ใจวิเคราะห์ไม่ใช้อารมณ์ พูดช้าๆคิดให้ลึกเพราะคำพูดของคุณต้องมีน้ำหนัก ถ้าถูกดูถูกอย่าเพิ่งตอบโต้อย่างด่วน แต่ให้เก็บไว้เป็นแต้มในใจ โต้กลับเมื่อถึงเวลาในแบบที่อีกฝ่ายจะไม่มีวันลืม นิ่งไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่คือนิ่งเพื่ออ่านเกมและควบคุมสนาม คนที่นิ่งแบบธรรมดาจะดูอ่อนแอ แต่คนที่นิ่งแบบสังเกตการจะดูน่าเกรงขามแบบลึกลับ เขาไม่ต้องพูดให้เยอะ แต่แค่เงียบคนก็เริ่มรู้สึกระวังตัว เขาไม่ต้องเอะอะโวยวายแค่ยืนนิ่งๆ ใครก็รู้ว่า คนคนนี้ไม่ธรรมดา 4. นิ่งให้คนกลัวไม่ใช่น่าสงสาร สร้างพลังอำนาจในความเงียบ มีความต่างชัดเจนระหว่างคนที่นิ่งแล้วดูอ่อนแอ กับคนที่นิ่งแล้วดูน่าเกรงขาม คนแรกมักถูกคนรอบข้างตีความว่าเขาไม่กล้าสู้หรือเขาไม่มีพลัง แต่คนที่นิ่งอย่างถูกวิธีจะถูกมองว่าอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า เพราะเขาดูเหมือนคนที่พร้อมโต้กลับได้ทุกเมื่อ และหากโต้กลับเมื่อไรอาจถึงขั้นลบชื่อคุณออกจากสนามชีวิตได้เลย การนิ่งให้ดูน่ากลัวไม่ใช่การทำตัวให้หยิ่งเย็นชาหรือไม่มีมารยาท แต่เป็นการสื่อสารอย่างไร้คำพูดว่า ฉันไม่ใช่คนที่คุณจะมาหยามได้โดยไม่มีผลลัพธ์ 4.1 เปลี่ยนความเงียบให้เป็นพลังคุมจังหวะ คนที่นิ่งเป็นคือคนที่คุมเกม ได้ เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือคำพูดของใครมาดึงให้เขาเสียสมาธิ ในสถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่ร้อนรนรีบเร่ง หรือวอกแวกเขาจะสงบนิ่งอย่างคนที่มีพลังภายใน เหมือนนักสู้ผู้เก่งกล้ายืนอยู่นิ่งๆกลางสนาม แต่ทุกคนรอบข้างรู้ว่าอย่าท้าทายเขาเด็ดขาด เพราะเขาคือคนที่ไม่พูดมากแต่ลงมือเมื่อถึงเวลา และจะไม่มีการเตือนครั้งที่สอง 4.2 ใช้ความนิ่งตอบแทนคำดูถูกให้อีกฝ่ายเจ็บด้วยความจริงที่ไม่มีคำอธิบาย เมื่อใครสักคนพยายามยั่วยุดูถูกหรือเล่นลิ้นใส่คุณ การตอบโต้ที่เจ็บที่สุดอาจไม่ใช่การเถียงกลับ แต่คือการนิ่งแล้วเดินจากไปอย่างคนที่เหนือกว่า คนจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ว่าอะไรเลย เขาคิดอะไรอยู่ หรือว่าเขารู้ว่าฉันไร้สาระ ความเงียบของคุณคือกระจกสะท้อนพฤติกรรมแย่ของอีกฝ่าย และความนิ่งของคุณคือแรงต้านกลับที่รุนแรงกว่าคำพูดใดๆ 4.3 สร้างภาพลักษณ์ให้นิ่งแล้วน่าเกรงขาม การนิ่งที่ดูอันตรายเริ่มต้นจากบุคลิกภายนอกที่ส่งสารลึกลงไปในใจคน คุณไม่ต้องยิ้มพร่ำเพรื่อแต่ยิ้มเฉพาะเวลาที่เหมาะสม คุณไม่ต้องตอบทุกคำถาม แต่ให้คำตอบเฉพาะเรื่องที่สำคัญ คุณไม่ต้องพยายามเข้ากลุ่มกับทุกคน แต่ยืนอยู่ลำพังอย่างมั่นใจ คุณไม่ต้องเป็นคนดังที่สุดในห้องแต่จงเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าหัวเราะใส่ เพราะสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นภาพจำ ที่ทำให้คนรู้ว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา และถ้าใครคิดจะข้ามเส้น จะต้องแลกบางอย่างกลับไป ตัวอย่างจากชีวิตจริง ทำไมบางคนไม่พูดแต่ทุกคนเกรงใจ คนที่ไม่พูดเยอะแต่เวลาพูดพูดเข้าประเด็นไม่วกวน คนที่ไม่เข้าหาใครก่อนแต่ใครๆกลับเดินเข้ามาหาเขาด้วยความเคารพ คนที่ไม่แสดงตัวตนให้วุ่นวายแต่ใครๆก็รู้ว่าเขาคือคนที่คุณไม่ควรมีปัญหาด้วย คนเหล่านี้สร้างพลังในความนิ่งจากวิธีคิดวิธีพูดวิธีวางตัว และคุณเองก็สามารถสร้างมันได้ โดยเริ่มจากการนิ่งอย่างมีระดับตั้งแต่วันนี้ เทคนิคเปลี่ยนความนิ่งให้ดูน่าเกรงขาม 1. ควบคุมสีหน้าอย่าแสดงอารมณ์ทันทีฝึกหน้าตานิ่ง สุขุม 2. เว้นจังหวะก่อนพูด คนที่เว้นจังหวะก่อนพูดจะดูมีพลังมากกว่าคนที่พูดรวดเร็ว 3. ใช้ถ้อยคำเฉียบคม ไม่ต้องเยอะแต่ให้หนักแน่นทุกคำ 4. อย่าปล่อยให้อารมณ์พาไป ยิ่งอีกฝ่ายเดือดเท่าไหร่คุณยิ่งต้องนิ่งให้มากเท่านั้น 5. แสดงอำนาจด้วยภาษากาย นั่งหลังตรงเดินมั่นคงมองตาให้ตรง การนิ่งที่น่าสงสารจะถูกเหยียบ แต่การนิ่งที่น่าเกรงขามจะไม่มีใครกล้าเหยียบ อย่าให้อารมณ์หรือแรงกดดันของคนอื่นมาเปลี่ยนพลังในตัวคุณ จงยืนนิ่งอย่างคนที่รู้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะใครที่ดูถูกฉัน จะได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่พร้อมรับมือ 5. นิ่งให้เหมือนดาบในฝักที่พร้อมฟันเฉียบขาดเมื่อจำเป็น จิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่การเอาชนะทุกคนตรงหน้า แต่คือการควบคุมตัวเอง ให้เฉียบคมจนใครๆก็ไม่กล้าท้าทายการนิ่งในแบบที่อันตรายที่สุดคือนิ่งแบบดาบในฝัก เงียบสงบเยือกเย็น แต่มีพลังแฝงที่ใครก็สัมผัสได้ว่าถ้าเขาลงมือเมื่อไหร่เจ็บแน่ นิ่งแบบนี้คือจุดสูงสุดของคนที่ควบคุมพลังในตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ เขาไม่จำเป็นต้องแก้แค้นด้วยความเดือด เขาไม่ต้องโวยวายเพื่อให้ใครเกรงเขาแค่อยู่เฉยๆ แต่คนรอบตัวจะรู้ว่าอย่าเล่นกับคนแบบนี้เด็ดขาด 5.1 ดาบในฝัก ไม่ต้องเปล่งแสงก็ทำให้ศัตรูกลัว นักดาบที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องชักดาบบ่อย เพราะแค่เขาวางมือบนด้ามดาบศัตรูก็เริ่มลังเล คนที่นิ่งแบบนี้ใช้ความเงียบเป็นเกราะ ใช้ความสงบเป็นพลัง ใช้การรอจังหวะเป็นกลยุทธ์ และใช้การโต้กลับที่แม่นยำเป็นอาวุธ เขาไม่พูดพร่ำไม่แสดงความร้อนรน แต่หากใครเหยียบย่ำเกินเส้นเขาจะจัดการโดยไม่ต้องพูดซ้ำ เพราะดาบที่ฟันเพียงครั้งเดียวแต่เด็ดขาด มีพลังมากกว่าดาบที่ฟันมั่วไปทั่ว 5.2 สร้างพลังการควบคุมตัวเองให้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือน คนที่นิ่งแล้วดูอันตรายคือคนที่ไม่ปล่อยพลังออกไปโดยเปล่าประโยชน์ เขารู้ว่าแต่ละคำพูดคือพลัง แต่ละการกระทำคือแรง และเขาเลือกจะใช้มันเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น สิ่งนี้จะทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของเขามีน้ำหนัก เพราะเขาไม่ได้ทำบ่อย แต่เมื่อทำมันจะสั่นสะเทือนหัวใจคนรอบข้าง 5.3 ไม่แสดงทุกอย่างที่รู้ แต่ให้คนสงสัยในสิ่งที่คุณยังไม่พูด คนส่วนใหญ่มักรีบบอกสิ่งที่รู้รีบอวดรีบอธิบาย แต่คนที่นิ่งเป็นเขารู้ว่าสิ่งที่ไม่พูด มีอำนาจมากกว่าสิ่งที่พูด เขาจะปล่อยให้คนสงสัยว่า เขารู้หรือยัง เขาจะโต้กลับไหม เขาจะทำอะไรต่อ และความสงสัยเหล่านั้นจะกัดกินความมั่นใจของคนที่คิดร้ายอย่างช้าๆ จนสุดท้ายเขาจะไม่กล้าแตะคุณอีกเลย วิธีฝึกนิ่งให้เหมือนดาบในฝัก หยุดพูดเมื่อโกรธ คนที่พูดตอนอารมณ์แรงจะเผยจุดอ่อนออกมาโดยไม่รู้ตัว สังเกตมากกว่าตัดสิน ฝึกเป็นผู้ดูไม่ใช่ผู้ถูกดึงเข้าเกม รอจังหวะสวนกลับด้วยความจริง ไม่ใช่โต้ด้วยอารมณ์แต่ใช้หลักฐานและข้อเท็จจริง อย่าเปิดเผยความรู้ทั้งหมด เก็บบางส่วนไว้เป็นพลังลับอย่าให้ใครอ่านคุณออกง่ายๆ ฝึกใช้พลังจิตสงบในความวุ่นวาย ยิ่งรอบข้างวุ่นวาย คุณต้องนิ่งให้มั่นกว่าเดิม คำพูดที่สื่อถึงพลังนิ่งแบบดาบในฝัก ผมเงียบเพราะผมเลือกเวลาฟันให้เจ็บที่สุด ไม่ใช่พูดให้ดังที่สุด ฉันไม่จำเป็นต้องเตือนใคร เพราะการลงมือของฉันมันแรงพอ ที่จะทำให้เขาจดจำ บางอย่างที่ฉันไม่พูดไม่ใช่เพราะฉันไม่รู้ แต่เพราะฉันเลือกจะยังไม่พูดตอนนี้ นิ่งให้เหมือนดาบในฝักที่สงบเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยความร้ายแรง ไม่ต้องชักบ่อยไม่ต้องโวยวาย แต่เมื่อใครกล้าเหยียบคุณ คุณจะฟันคืนด้วยความจริงด้วยหลักฐาน และด้วยความเงียบที่เจ็บกว่าเสียงใดๆ คนที่นิ่งอย่างเข้าใจคือคนที่ควบคุมอำนาจได้เหนือทุกคนในห้องโดยไม่ต้องส่งเสียงแม้แต่นิดเดียว 6. นิ่งให้เหนือคำพูดปล่อยให้กาลเวลาเป็นคนตอบแทนทุกการดูถูก ในโลกนี้ไม่มีอะไรเจ็บแสบไปกว่าการไม่ตอบโต้อะไรเลย แต่ปล่อยให้กาลเวลาเป็นผู้จัดการแทนคุณ การนิ่งไม่ใช่เพียงจิตวิทยาแห่งพลัง แต่ยังเป็นการแสดงความมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง โดยไม่หวั่นไหวกับเสียงซุบซิบหรือคำเหยียดหยามจากคนอื่นเลยแม้แต่น้อย เพราะคุณรู้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เพราะเวลาและความสำเร็จจะทำให้ทุกคนต้องหันกลับมามองฉันในที่สุด 6.1 นิ่งเพราะรู้ว่าความจริงไม่ต้องรีบร้อนพิสูจน์ หลายคนถูกดูถูกและรีบลุกขึ้นมาสวนกลับทันที แต่คนที่นิ่งเป็นเขาจะไม่เร่งพิสูจน์ตัวเอง เขารู้ว่าเวลาจะเปิดเผยความจริงทุกอย่าง คนที่เคยหาว่าคุณโง่วันหนึ่งจะต้องตกใจที่คุณกลายเป็นหัวหน้าของเขา คนที่เคยหัวเราะเยาะคุณ วันหนึ่งจะต้องนิ่งเงียบเมื่อเห็นว่าคุณเดินมาถึงจุดที่เขาไม่กล้าฝัน คนที่เคยดูถูกคุณ วันหนึ่งจะพูดกับคนอื่นว่าฉันเคยรู้จักเขานะ 6.2 จงนิ่งอย่างผู้รู้ไม่ใช่นิ่งเพราะเจ็บ ความแตกต่างระหว่างผู้แพ้กับผู้ชนะไม่ใช่แค่ว่าใครตอบโต้ได้เร็ว แต่คือใครนิ่งพอจะไม่ตอบโต้ตอนยังไม่ถึงเวลา คนที่ถูกดูถูกแล้วเงียบเพราะเจ็บคือคนที่แพ้ แต่คนที่ถูกดูถูกแล้วนิ่ง เพราะรู้ว่าเขากำลังสร้างอนาคตที่อีกฝ่ายไม่มีวันเทียบได้ นั่นคือผู้ชนะที่แท้จริง
6.
3 ความสำเร็จคือเสียงที่ดังกว่าเสียงเหยียดใดๆ ทั้งหมด คำพูดสามารถทำร้ายเราได้ ถ้าเราเอาคำพวกนั้นมาใส่ใจ แต่เมื่อคุณหันไปพัฒนาตัวเองเงียบทำงานเดินต่อและไม่หยุด ไม่นานความสำเร็จจะเปล่งเสียงแทนคุณ ไม่นานคนที่เคยสบประมาทจะรู้สึกอับอาย โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะเขาจะรู้ว่า คุณไม่ได้โต้กลับ เพราะคุณกำลังยุ่งอยู่กับการปีนขึ้นไปบนยอดเขา วิธีฝึกนิ่งให้อยู่เหนือคำคน อย่าหันกลับไปมองเสียงลบ เพราะมันคือสิ่งที่ออกจากคนที่ไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ จงใช้ทุกคำเหยียดเป็นแรงผลัก เขียนไว้ในใจแล้วใช้มันเป็นเชื้อเพลิง ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่พอ จนคำพูดของคนอื่นกลายเป็นเสียงเบาที่ไม่มีผลกับคุณ จำไว้ว่าความเงียบของวันนี้คือเสียงปรบมือของพรุ่งนี้ คำพูดปิดเกมที่คนเงียบแต่โคตรแกร่งมักใช้ในใจเศร้า ฉันไม่โต้เพราะฉันรู้ว่าฉันจะไม่อยู่ในจุดนี้อีกไม่นาน ฉันไม่ลดตัวไปโต้เถียงกับเสียงที่ไม่มีคุณค่า ฉันเลือกเงียบเพราะฉันมั่นใจว่า ฉันจะสำเร็จจนคุณต้องเงียบไปเอง จงนิ่งให้คนเกรงไม่ใช่น่าสงสาร จงเงียบให้คนเคารพไม่ใช่เหยียดหยาม และจงเดินต่อไปโดยไม่ต้องสนใจเสียงใด ๆ เพราะวันหนึ่ง เสียงของคุณจะดังกว่าทุกเสียงที่เคยเหยียดคุณ ไม่ต้องโต้กลับใครด้วยคำพูด แค่สำเร็จให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แล้วคนที่เคยดูถูกคุณจะกลายเป็นเพียงเงาที่คุณไม่แม้แต่จะหันไปมองอีกเลย และทั้งหมดนี้คือ 6 จิตวิทยาของการนิ่งให้ดูอันตราย นิ่งแบบที่ใครเห็นก็ไม่กล้าเหยียด นิ่งแบบที่ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะคุณรู้ว่าคุณเหนือกว่า จำไว้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเสียงดังเพื่อให้คนเคารพ เราไม่จำเป็นต้องเถียงเพื่อให้ใครหยุดดูถูก แต่แค่คุณนิ่งให้ถูกจังหวะวางตัวให้สุขุมและเดินให้มั่นคง คุณจะกลายเป็นคนที่ใครก็ไม่กล้าข้ามเส้น ใครก็ไม่กล้าพูดลับหลัง และใครที่เคยดูถูกคุณจะได้เรียนรู้ว่า คนที่เงียบที่สุดอาจเป็นคนที่อันตรายที่สุดก็ได้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณ เข้าใจคนมากขึ้นรู้ทันคนมากขึ้น และวางตัวได้ทรงพลังมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า